ข้าคิดถึงพวกเจ้ามากเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน การสร้างมิตรภาพใหม่ๆเป็นเรื่องน่ายินดี จะคอยอารักขาท่านคุกกี้โฮริเบรี่เป็นอย่างดี หลบไป ข้าจะเคลียร์ทาง ซัดให้กระจุย แด่เกียรติยศแห่งอาณาจักรโฮริเบรี่ ขอแนะนำตัวกับเราวีรชนผู้ยิ่งใหญ่สักหน่อยแล้วกัน ฉันคือกงสุลแห่งสาธารณรัฐเครม คุกกี้ครีมคลัตเต็ด มั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพ้ นี่คือคำสั่ง ฉันไม่รู้จักคำว่าแพ้หรอกนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมสมัชชาที่อาณาจักรเพียวนิลาที่จัดขึ้นเป็นวันแรก คุกกี้รันคิงดอม
ว้าว สหายตัวใหม่ ลองกินเห็ดนี่ดูไหม เออข้า กำลังจะทำอะไรนะ
วันนี้ก็โมโห ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงโมโห ยิ่งโมโหเท่าไรยิ่งแกร่งขึ้นเท่านั้น ลมหมุนมันม่วง
พระเจ้าจะอวยพรทางที่ข้าเดิน วันนี้นับเป็นวันดีๆของหัวหน้าอัศวิน บ้าจริงดาบเล่มสำคัญเป็นรอยซะแล้ว ลำแสงคุ้มครอง
อย่ามองข้ามข้าจะดีกว่านะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่คุกกี้รุ่งริ่ง คุกกี้แม่มดแห่งความมืดจะกุมชัยชนะ ข้าแข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลย
เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่ ไม่มีใครจับฉันได้หรอก ไม่นะค่าหัวของฉัน มีของหายไปจากกระเป๋าเธอหรือเปล่านะ วันนี้ไปไหนดีนะ อยากออกไปพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ ว้าวล้มอีกแล้ว จะเป็นราชาที่เท่ที่สุดในโลกเลย สวัสดีพลเมืองของข้า บางครั้งก็คิดถึงท่านพ่อ บังอาจมาขวางราชางั้นเหรอ
เธอจะไปกับฉันใช่ไหม ค่อยๆเข้ามาสิ บางครั้งฉันก็เป็นใครที่ฉันเองก็ไม่รู้จัก ตัวตนที่เป็นฉันนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว
การผจญภัยจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ อย่าได้ดูถูกคุกกี้ฉันนะ จริงๆแล้ว <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าวิ่งออกมาได้ยังไง <laughs> หลีกไปให้หมด